สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีไอเทมเด็ดๆสำหรับสายคอนเทนต์ที่ใช้มือถือถ่ายรูปและวิดีโอมาแนะนำกันค่ะ ในยุคที่การสร้างคอนเทนต์เป็นเรื่องใกล้ตัว มือถือก็กลายเป็นเครื่องมือสำคัญของเราหลายๆ คนเลยใช่ไหมคะ แต่บางครั้งมุมภาพที่เราอยากได้ อาจจะติดเรื่องมุมมองที่ค่อนข้างแคบของเลนส์มือถือ วันนี้เราเลยมีตัวช่วยดีๆ อย่างเลนส์จาก Fotorgear มาลองใช้กันค่ะ และนี่คือพระเอกของเราในวันนี้ค่ะ เลนส์จาก Fotorgear สิบหกมิลลิเมตร Wide Angle ที่มาในเคสหนังดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย ตัวเลนส์ดูแข็งแรงทนทานมาก ๆ เลยค่ะ
วิธีติดตั้งง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ใส่และบิดก็เป็นอันเรียบร้อย
ทีนี้เราก็พร้อมสำหรับถ่ายภาพและวิดีโอในมุมมองที่กว้างขึ้นแล้วค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง